สวัสดีพี่ๆเกษตรกรและทุกคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ค่ะ วันนี้นะคะมดก็มาที่บริษัทขนส่งค่ะเพื่อจัดส่งฮิวมัสล้านปีอินทรีย์แม่เมาะของเราให้กับพี่ๆเกษตรกรทั่วประเทศนะคะตอนนี้นะคะก็กำลังขนส่งกันเยอะเลยกำลังจะเอาของลงรถนะคะนี่ ฮิวมัสของมดนะคะก็มีบริการจัดส่งตั้งแต่หนึ่งกระสอบขึ้นไปเลยนะคะพี่ๆสามารถสอบถามสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายของมดทั่วประเทศเลยนะคะหนึ่งกระสอบก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นนะคะให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะจากปกตินะคะราคาอยู่ที่กระสอบละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะจากปกติราคาอยู่ที่กระสอบละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้ค่ะพิเศษเลยหนึ่งกระสอบนะคะจะส่งถึงหน้าบ้านในราคา สามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะยกเว้นนะคะภาคใต้มดมีบริการบวกค่าขนส่งเพิ่มนะคะกระสอบละ เก้าสิบ บาทค่ะพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะมดจัดส่งจริงนะคะแม้แต่หนึ่งกระสอบก็จะส่งจัดส่งจริงถึงหน้าบ้านเลยนะคะเรามีบริการมาแล้วนานกว่า เก้า ปีด้วยกันพี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะและสินค้าของเรานะคะเป็นฮิวมัสแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่ๆสามารถนำไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะโดยที่พืชของพี่ๆนะคะไม่ไม่ช็อตไม่ตายนะคะ มดจำหน่ายอยู่ด้วยกันอยู่สามแบบนะคะนั่นก็คือชนิดปั้นเม็ดมาตรฐานชนิดปั้นเม็ดเล็กแล้วก็ชนิดผงหยาบค่ะพี่ๆท่านใดสนใจสอบถามสั่งซื้อได้ทางแชทหรือทาง inbox หรือว่าตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะคะนี่นะคะพี่ๆก็ ขนลงรถเรียบร้อยแล้วนะคะนี่แล้วก็กำลังจัดส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยสุดท้ายแล้วนะคะมดก็จะต้องขอขอบคุณพี่ๆนะคะที่เปิดใจให้มดบริการนะคะพี่ๆมาด้วย ระยะเวลาที่ยาวนานเลยนะคะเก้าปีด้วยกันนะคะแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังจะเปิดใจนะคะสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะมดยินดีให้บริการค่ะหนึ่งกระสอบก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้ทักมานะคะ